สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูลูกกอล์ฟไม่ตลกแนะนายกควรหยุดพูดทีเล่นทีจริงในช่วงวิกฤตเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เชิงถกถามเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมรวมไปถึงการบริหารงานของรัฐบาลสำหรับครูลูกกอล์ฟคณาทิพย์สุนทรรักษ์นักแสดงและเจ้าของโรงเรียนสอนภาษาชื่อดังซึ่งล่าสุดครูลูกกอล์ฟได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีใช้คำพูดนะจ๊ะหลังแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดโดยโพสต์ภาพข้อความระบุว่าไม่ตลกด้วยนะจ๊ะอ่านแคปชั่นข้างล่างนะคะจากนั้นครูลูกกอล์ฟได้เขียนข้อความเอาไว้ด้วยว่าห้ามตัดต่อข้อความบางส่วนไปปั่นถ้าจะเอาไปแชร์เอาไปให้หมดขอดักไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าเอาเวลาที่จะวิจารณ์ไปทำอะไรที่มีประโยชน์ฟังนะคะนี่คือสิ่งที่ดิฉันทำแล้ว 1. ดูแลพนักงานตลอดช่วงโควิดโดยไม่ตัดเงินสักบาทเพื่อให้พวกเขาไม่เป็นภาระกับประเทศที่ต้องดูแลคนเยอะมากแล้ว 2. เสียภาษีจำนวนมากมาโดยตลอด 3. ทำตามทุกคำขอร้องของรัฐ 4. รีวิวฟรีให้ร้านอาหารที่ลำบากและช่วยอุดหนุนเสมอ 5. บริจาคเครื่องช่วยหายใจด้วยเงินของตัวเอง 6. ไม่บินออกไปเจอแฟนเป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้วทั้งที่ไปได้เพราะพยายามจะลดทุกความเสี่ยงที่จะนำสายพันธุ์ใหม่เข้ามาในประเทศ 7. พยายามอดทนอดกลั้นเจริญสติวันนี้ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วงั้นขอวิจารณ์นายกนะคะในช่วงวิกฤตแบบนี้ผู้คนลุ้นอยู่กับความเป็นความตายทุกวันผู้ประกอบการรายเล็กรอรับการเยียวยาที่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่บุคลากรทางการแพทย์แทบหมดแรงและอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้คนจะเป็นบ้ารายวันสิ่งสุดท้ายที่เราต้องการคือความผิดที่ผิดเวลาของผู้นำประเทศมันไม่ใช่เวลาที่ผู้นำประเทศจะมาเล่นตลกนายกต้องเรียนรู้ที่จะหยุดพูดอะไรแบบทีเล่นทีจริงแบบนี้มันไม่ตลกคนรอบข้างต้องเตือนไม่ใช่หัวเราะตามน้ำไปเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการพูดคำว่านะจ๊ะตอนนี้คือตอนที่ท่านร้องเพลงคุกกี้เสียงไทยอยู่ในบ้านตัวเองเท่านั้นค่ะขอบคุณค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ